ฟังให้ดี ครูเจี๊ยบพาใช้เทคนิคการทำข้อสอบ IELTS Listening Part 4 กัน ซึ่งเทคนิคในคลิปนี้นะคะ เป็นหนึ่งในเทคนิคที่ครูเจี๊ยบสอนในคอร์ส IELTS 4 Skill ของครูเจี๊ยบค่ะ ใครอยากฝึกทำข้อสอบ IELTS Listening แบบจัดเต็ม ให้ไม่พลาดทุกเทคนิคการทำข้อสอบ สามารถดูรายละเอียดใน description ได้เลยนะคะ เพราะสำหรับในคลิปนี้นะคะครูเจี๊ยบเนี่ยมาแชร์เทคนิคสั้นๆ แบบสรุปง่ายๆค่ะ ถ้าอยากฟังแบบรายละเอียดจัดเต็มแบบทุกชนิดของคำถาม ต้องไปดูต่อในคอร์สนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาเรามาลองทำไปพร้อมกันค่ะอ๋ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ครูเจี๊ยบด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่ครูเจี๊ยบจัดให้ค่ะสำหรับ IELTS Listening Part 4 นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็น part สุดท้ายของข้อสอบ listening และเป็น part ที่เรียกว่ายากที่สุดค่ะ เพราะจะมีทั้งหมด 10 ข้อ และเป็น 10 ข้อที่จะไม่มีการ pause หรือแบ่งจังหวะหยุดให้เราเลย ไม่เหมือนกับ 3 part แรกที่อาจจะยังมีแบบครึ่งหนึ่ง4 ข้อ 5 ข้อก่อนแล้ว pause แล้วก็ค่อยมาต่อครึ่งหลัง ใน part 4เนี่ย run ยาวเลยนะคะ ดังนั้นเทคนิคการทำข้อสอบเนี่ยสำคัญมาก ๆ เลย อ่ะ เรามาดูกันค่ะ ถ้าเวลาเราเจอหน้าตาข้อสอบแบบนี้ ซึ่งตัวนี้ที่ครูยกมานะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่เป็น fill in ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเจอบ่อยมาก ๆ ใน part ที่ 4 ค่ะ ในข้อสอบแบบ fill in แบบนี้นะคะสำคัญมาก ๆ เลยที่เราจะต้องดูอะไร ดูตัวที่เป็นคำสั่งค่ะ อันดับแรกนะคะ เวลาเราเจอ part นี้นะคะ ต้องอ่าน direction ก่อนนะ โดยเฉพาะข้อสอบ fill in ค่ะ จะมีการกำหนดจำนวนคำ อย่างในข้อสอบอันนี้นะคะ พูดว่า one word only ฉะนั้นคำตอบของเราจะมีแค่คำเดียวนะ ห้ามเกิน เพราะถ้าเกินคือศูนย์เลย ต้องระวังตรงนี้ให้ดีค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ trick แรกเลยนะ ก่อนที่เทปจะเปิดฟังเนี่ย เขาก็จะให้เวลาเราในการอ่านคำถาม ครูจะแนะนำให้พยายามอ่านและจับ keyword ของคำถามให้ชัดเจนค่ะ อย่างในเซตคำถาม part นี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีการแบ่งหัวข้อมาให้ค่อนข้างชัดเจนเลย อย่างอันนี้นะคะ ดูตามไฮไลท์ของครูเจี๊ยบนะคะ แน่นอนชื่อเรื่องเนี่ยสำคัญมากๆ มันก็จะต้องเป็นการพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของ urbanization on birds เกี่ยวกับ birds แน่ๆ ใครที่รู้สึกว่าแปล urbanization ไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวลนะ แล้วอีกหนึ่งจุดที่สำคัญเลยคือ key point ต่างๆ จะสังเกตได้ว่ามีการแบ่งหัวข้อค่อนข้างชัดเจน ซึ่งหัวข้อต่างๆ เหล่านี้ที่ครูจะไฮไลท์ไว้ให้ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นเหมือน subheading ใหญ่ของเรื่องนั้นๆ มันจะเป็นตัวเหมือนเป็นการปักหมุดให้เราว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะ เราเจอการกล่าวถึงหัวข้อเหล่านี้ แสดงว่าข้อมูลเหล่านี้ อย่างในล็อกแรก loss of natural habitats เราก็จะรู้เลยว่าข้อ 31 ก็จะอยู่ในหัวข้อนี้ พอเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการพูดถึง effects of noise and light pollution ซึ่งเป็นหัวข้อที่ 2 อันนี้นะคะ เราก็จะรู้ทันทีว่าโอเค เรากำลังจะต้องดูที่หัวข้อใหม่แล้ว ดังนั้นจะต้องระวังให้ดี ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้คำตอบข้อ 31 เลย แล้วอยู่ๆมันขึ้นหัวข้อใหม่แล้ว ก็ต้องยอมพลาดนะ เพราะพลาด 1 ข้อดีกว่าพลาดทั้งหมดนะคะ หลังจากที่เรารู้ key point ของแต่ละ subheading แล้ว เราก็มาดู keyword ในคำถามแต่ละล็อตกันค่ะ แต่ต้องดูอย่างเร็วนะ ไฮไลท์ไว้เลยค่ะ อย่างรวดเร็วนะ อย่างข้อนี้ครูจะไฮไลท์ตัวนี้ไว้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีคำถามอยู่ในจุดนี้ แต่มันเป็นตัวปักหมุดให้เรารู้ว่า ถ้าเราได้ยินข้อมูลเหล่านี้ แสดงว่าข้อ 31 ที่เป็นคำถามข้อแรกกำลังจะมาแล้ว แล้วอย่าลืมใส่ keyword เห็นไหมคะ ไฮไลท์ keyword ที่สำคัญของตัวที่อยู่ในคำถามด้วย เพราะมันจะเป็นตัวบอกเราว่าคำตอบมาแล้ว ฉะนั้นดูนะคะ ครูเจี๊ยบจะไฮไลท์อย่างไวทำให้เหมือนจริงเลยว่าครูเจี๊ยบจะไฮไลท์คำไหนไว้บ้าง อ่ะอย่างข้อนี้เห็นไหมครูเจี๊ยบก็จะไฮไลท์เอาไว้ ครูจะไม่ไฮไลท์คำว่า bird บ่อยๆนะ เพราะว่ามันคือเรื่องนี้อยู่แล้วนะ เราก็ต้องจำเนาะ เราก็ต้องเลือกจำเฉพาะที่มันสำคัญ อ่ะอย่างอันนี้ก็จะมีเรื่องของ sing louder เห็นไหม different pitches เนี่ย sound of อะไร เพราะนี่คือคำตอบที่เราจะต้องหามาใส่ ต่อมาค่ะ เรื่องของ habitat loss นะเห็นไหม adapted using structures อะไรไม่รู้ แล้วก็มี building มี bridges มี pigeon sparrow ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะรู้แล้วว่าอ่ะข้อนี้มันไม่มีอะไรที่ต้องตอบเนาะ แต่คำเหล่านี้จะเป็นตัวที่ชี้นำเราว่ามันจะจบในหัวข้อนี้แล้ว พอขึ้นหัวข้อใหม่ปุ๊บเราก็เหมือนเดิมค่ะ เนี่ย scavenging แปลไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องแปล จำคำให้ได้ จับเสียงให้ได้ อันนี้คือ key สำคัญของการทำข้อสอบ listening ค่ะ อ่ะ อีกหนึ่งหัวข้อการต่อไปอย่างเร็วเลยนะ Urbanization biodiversity เห็นไหมคะ มีเรื่องของ area decreases แล้วก็ challenges slowly อะไร แล้วก็มาต่อเลย urban planners เนี่ย city bird friendly green roof และอะไรไม่รู้ แล้วก็ garden แล้วก็มี provide suitable habitats นะคะ แล้วก็มี urban แล้ว recommended ว่าอะไร และ green spaces ฉะนั้นเห็น and ปุ๊บรู้เลย ถ้ามี green spaces มาคู่กับอะไรนั่นแหละคือคำตอบของเรา ทีนี้ต่อมา long term impact แล้วก็มีเรื่องของ overall effect แล้วก็ further research study เห็นไหมunderstand urban setting จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเราได้ข้อ 40 แล้ว เราอาจจะไม่ต้องจำตัว key point ของอันนี้ก็ได้นะเพราะว่าถ้าเราได้คำตอบครบแล้ว ก็แสดงว่ามันจบแล้ว อันนี้เห็นไหมคะ ในการไฮไลท์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องจำให้ได้หมดนะ ไฮไลท์ไว้เพื่อเป็นจุดดึงความสนใจเรา ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้ว เพราะเดี๋ยวตอนที่เราฟังอะค่ะ เราก็ต้องมา match เสียงกันอีกที ไฮไลท์เอาอันนี้ได้แล้วนะคะ เราก็แค่ทำไมคะลูก โฟกัสและในแต่ละล็อกของเราอ่ะ เดี๋ยวครูเจี๊ยบอยากให้ทุกคนจับสังเกตตอนที่ครูเจี๊ยบทำนะ ว่าครูเจี๊ยบใช้ trick อะไรนะ เพราะว่าครูเจี๊ยบจะได้ไม่ต้องพูดขัดจังหวะตอนที่ฟังเสียง ดีไหมลองดูนะคะ โฟกัสแต่ละกลุ่มก่อน ดังนั้นหมายความว่าครูเจี๊ยบจะโฟกัสกับตรงนี้ก่อน ฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่จะเป็นตัวนำพาเรา โอเคไหมคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ในทุกล็อกเลยนะ เดี๋ยวคอยจับสังเกตว่าเวลาครูเจี๊ยบฟังครูเจี๊ยบติ๊กตรงไหน นั่นคือการบอกใบ้ว่า นี่แหละคำตอบกำลังจะมา หรือตอนนี้ดำเนินมาจากจุดไหนไปจุดไหน ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังคลิปเสียงไปพร้อมๆกันค่ะ
As cities continue to expand, the loss of natural habitats for wildlife, including birds, is becoming more evident. The rapid growth of urban areas has led to significant reductions in the natural spaces that birds once thrived in. This reduction in habitat is compounded by the fragmentation of existing green spaces, making it increasingly difficult for birds to find suitable areas for breeding and feeding.
เป็นยังไงคะอ่ะครูจะ pause เทปไปก่อน แต่เวลาสอบจริงจะไม่มีการ pause แบบนี้นะคะครูจะ pause เพื่อให้เห็นว่า เห็นไหมว่าจับสังเกตค่ะ เมื่อกี้เนี่ย พอมันมีการพูดถึง keyword คำใดคำหนึ่งที่ตรงกับที่เราไฮไลท์ไว้เห็นไหมคะครูจะทำการติ๊กไว้ เพื่อให้บอกเราว่าตอนเนี้ยเทปเนี่ยฟังถึงตรงไหนแล้ว พอมาถึงจุดนี้ที่เป็นตัวคำถาม เราก็เหมือนกับทำไมคะโฟกัสให้เยอะขึ้น เราก็ต้องกลับมาดูค่ะ อะไรของ green space เห็นไหมฉะนั้นพอเราฟังมาปุ๊บ green space มา มีคำว่า fragmentation เราก็เลยได้คำตอบข้อนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องโฟกัสกับอะไรคะลูก effect ของอันนี้ละ เพื่อจะเป็นตัวบอกเราว่าหัวข้อใหม่ ซึ่งจะเป็นคำตอบของข้อ 32 กำลังจะมา ถ้าพร้อมแล้วลองฝึกใช้เทคนิคที่เมื่อกี้ครูเจี๊ยบทำให้ดูไปพร้อมๆกับครูเจี๊ยบค่ะ
One major impact of urbanization is the rise in noise and light pollution. Birds, which rely on natural environmental cues, such as sunlight and darkness, are affected by artificial lighting and loud city sounds. In fact, urban birds often face much higher noise levels than those in rural areas, and this has forced them to adapt. Many birds, for example, have had to sing louder or at different pitches to make themselves heard over the sounds of traffic and human activity.
เป็นยังไงกันบ้างคะ ข้อ 32 กับข้อ 33 ได้คำตอบตรงกับครูเจี๊ยบไหมเพราะจะสังเกตได้นะคะ เห็นไหมครูเจี๊ยบก็ใช้วิธีเดิมนะ ครูเจี๊ยบก็ใช้วิธีการ tick เลยว่า noise light pollution อะไรอยู่ตรงไหน มันจะเป็นตัวบอกเราว่าอ่ะคำตอบของเราใกล้มาแล้วนะ พอมาถึงตัวข้อ 32 เราก็ต้องฟังให้ดีๆค่ะ เพราะว่าคำว่า lightning มันโผล่มาก่อน ใช่ไหมแต่ถ้าเราจำ keyword ได้ว่าเรากำลังหาว่า lightning ชนิดไหน ตอนเราฟังเนี่ยเราจะโฟกัสถูกว่าตัวที่อยู่หน้า lightning ก็คือคำว่า artificial เราก็เลยได้คำตอบข้อนี้ค่ะ ถัดมาเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าตอนที่เราโฟกัสกับ artificial เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราหลุดคำอื่นไป ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะเราจะมี keyword เห็นไหม พอเราเขียนเสร็จปุ๊บ เราก็กลับมาโฟกัสดีๆค่ะ ว่า keyword ของข้อต่อไปมาหรือยัง ฉะนั้นบางครั้งเนี่ยไอ้ข้อมูลบริเวณอื่นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ต้องฟังให้ละเอียดก็ได้ เราก็อาจจะได้ยินว่า เอ้ย มีคำว่า sing louder อย่า panic นะ ก็คือพอเราได้ยินคำว่ามี bird มี sing louder แล้วก็มี different pitches ก็จะเป็นตัว calm เราลงนิดนึงว่าอ่ะคำตอบของเราน่าจะกำลังมา เรายังไม่ได้เลย อันนี้มีตรงจุดที่น่าสนใจค่ะ เราเนี่ยจำได้ว่าเราต้องหา sound of อะไร หลาย ๆ คนน่ะบอกว่าหนูได้ยินไม่ใช่มีแค่คำว่า traffic ค่ะ มีคำว่า human activities ด้วย แต่อย่าลืมนะ เขาต้องการให้เราตอบแค่ one word ถ้าหนูเอา human activities ไปมันเกิน ดังนั้นถ้าจะต้องเลือกระหว่าง traffic แล้วก็ and human activities เลือกได้ word เดียวคำว่า traffic น่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่าค่ะ แต่ในเวลาเราทำเนี่ย เราอาจจะมีการจดโน้ตเนาะบางคนบอกว่าหนูจดโน้ตทันค่ะ traffic and human activities อันเนี้ยเราอาจจะรู้สึกเราจดไว้สองอัน แต่ในเมื่อเขาให้เราตอบแค่ word เดียวลูก เราก็ต้องเลือกคำตอบที่ถูกที่สุด ดังนั้นตัวอื่นไม่ต้องเอามา เราจะมีเวลาในการคิดนิดนึงค่ะก่อนที่จะขึ้นหัวข้อใหม่ หรือถ้าไม่มีใครที่สอบข้อสอบแบบที่เป็น paper base เนี่ยจะมี extra 10 minutes หรือคนที่สอบแบบ computer base เนี่ยพอเทปจบเนี่ยจะมี 2 นาที เราอาจจะใช้เวลาช่วงนั้นท้ายการฟังเนี่ยมาตรวจเช็คแล้วเลือกคำตอบให้ถี่ถ้วนอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนต่อมาก็คือในข้อสอบข้อที่ 34 กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันค่ะ
Another adaptation seen in urban birds is their shift in nesting behavior. Rather than relying on trees and natural spaces, some species have begun using man-made structures such as buildings and bridges for nesting. Pigeons and sparrows are examples of birds that have successfully adapted in this way.
ไหมได้ยินใช่ไหม ได้ยินคำว่า structure เพราะเนี่ยมันก็จะมีการปักหมุดมาเลยว่าเห็นไหมคะ adaptation nesting behavior แล้วก็จะมีเรื่องของ habitat loss อะไรต่างๆ แล้วมีคำว่า structures ค่อนข้างชัดเจน แต่เราต้องจับฟังให้ทันนะ เพราะบางทีเนี่ย เวลาที่คำที่เขาต้องการให้เราเติมเนี่ยมันเป็น adjective เนี่ยมันมักจะอยู่หน้าคำนามฉะนั้นเวลาเขาพูดเนี่ยเขาอาจจะพูดเป็น man made structures เต็มๆแบบนี้เลย หรืออาจจะเป็นพูดว่า structures ที่ build โดย man หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันเป็น word เดียวใช่ไหมคำมันก็เลยตรงเป๊ะเลยค่ะว่าเป็น man made structure ฉันต้องฟังให้ดี ใครที่รู้สึกว่าฟังแล้วอาจจะหลุดอาจจะต้องใช้วิธีการจดโน้ต ฝึกจดโน้ตให้เร็วนะคะอ่ะทีนี้ต่อมาค่ะ ข้อ 35 เลย
Additionally, cities offer new sources of food, and birds have learnt to take advantage of these. Some birds, for instance, now forage through human waste or rely on food left in public spaces. This adaptation allows them to survive in urban settings where traditional food sources are scarce.
โอเค อันนี้เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นว่าตอนฟังเนี่ย เราได้ยินคำว่า foraging เนี่ยค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ through แต่เราได้ยินชัดเลยว่ามันเป็น human waste ถ้าสมมติว่าจับสังเกตนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีสมาธิและสติดีว่ามันเป็นแค่ word เดียว ตอนครูจะเขียนครูจะก็เลยจะไปที่ waste ได้เลย แต่บางคนบอกว่า โอ๊ยหนูคิดไม่ทัน หนูได้ยิน human waste หนูจะเขียนสองคำแบบนี้ไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดที่หลังเหมือนที่ครูเจี๊ยบทำให้ดูเห็นไหม ฉะนั้นได้หมดเลยนะ ในกลไกพวกนี้มันจะช่วยเราในการดึงคำตอบที่ถูกต้อง และทำตามคำสั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทีนี้มาดูข้อต่อมา
However, it's important to note that not all species can adapt to city life. Studies show that biodiversity decreases as urbanization intensifies. This means that while a few species may thrive in cities, many others are unable to cope with the challenges and gradually disappear from these areas.
ทีนี้มาดูค่ะสำหรับคำตอบ 2 ข้อนี้เนี่ยมาค่อนข้างจะติดกันเลยเนาะ ฉะนั้นจะต้องฟังให้ดี keyword เนี่ยเป็นตัวช่วยเราได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ อย่างตอนที่ครูจะเปิดเทปเห็นไหมจะได้ยินคำว่าอะไรคะคำว่า studies ค่อนข้างชัดเจนเลย พอได้ยินคำว่า studies ปุ๊บเนี่ยเราต้องค่อยๆ ฟังละ จะสังเกตได้ว่าจะเจอคำว่าอะไร biodiversity ที่ค่อนข้างชัดเลยนะคะ แล้วมันก็มีคำว่า urbanization ด้วย พอเราได้ยิน keyword ต่างๆนะคะ ตามที่เราเห็นในข้อสอบเนี่ย เราก็จะสามารถจับคำได้ทันทีว่า ตอนที่เขาพูดว่า urbanization เขามีพูดคำว่า intensify แต่หลายๆ คนก็อาจจะรู้สึกว่า intensify ทำไมครูเจี๊ยบเติม es ล่ะ อ่ะ อันเนี้ยอาจจะต้องคิดให้เร็ว เพราะถ้าสมมุติว่าไม่มีการฟังเสียงที่ชัดเจนว่า เอ๊ะ มันลงท้ายด้วย intensify เฉยๆหรือ intensifies อย่างครูเจี๊ยบเนี้ยครูจะสามารถจับชัดเลยว่า intensifies มี s ครูเจี๊ยบก็เลยสามารถใส่รูปที่ถูกต้องได้เลย แต่ถ้าใครบอกว่าฟังไม่ทัน ให้จับสังเกตจากคำถามค่ะ สังเกตนะคะว่า urbanization ตรงนี้มันไม่มี article มันไม่มี article ที่เป็นตัวบอกว่าเป็นเอกพจน์ ดังนั้นเนี่ยใส่พหูพจน์ไปเลยค่ะ แต่ถ้าสมมติตรงนี้นะ มี an สมมุตินะ an ตรงเนี้ยเราก็อาจจะต้องให้เป็นรูปของเอกพจน์ เพื่อให้คล้องกับตัวที่เป็น article เอกพจน์ค่ะ แล้วมันก็จะต่อกันมาเลยค่ะ เราจะได้ยินคำว่าอะไร challenges แล้วก็คำว่า gradually ไม่ใช่คำว่า slowly แต่มัน ly เหมือนกัน เห็นไหมเออ ฉะนั้นเราก็เลยรู้เลยว่า อ่ะ เจ้า slowly กับ gradually น่าจะเป็นคำเดียวกัน เราก็เลยสามารถจับคำว่า disappear ได้อย่างชัดเจนสำหรับข้อตอบนี้ค่ะ ทีนี้ลองมาดูข้อต่อไปกันค่ะ
To address this, urban planners are increasingly considering ways to make cities more bird-friendly. One approach is the development of green roofs and vertical gardens, which can provide suitable habitats for birds. Green roofs, in particular, are becoming more popular as a way to reintroduce natural spaces in highly urbanized environments. Another recommendation is to increase the number of parks and green areas within cities to support wildlife.
เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นไหมคะ ข้อนี้ง่ายนะ เอาจริงๆแล้ว เพราะอะไรคะ เราจะสังเกตได้ว่าตัว keyword เนี่ยมาค่อนข้างจะเรียงเลย แทบจะไม่ต้องมีอะไรที่เราจะต้องรู้สึกว่า เอ้ย เราจะต้องสลับหรือฟังหรือระวังอะไรมากเท่ากับก่อนหน้านี้ แล้วมาเห็นไหมคะ พอ green roofs มาปุ๊บเนี่ย เราจับสังเกตได้จากคำถามค่ะว่ามันมี and เราก็เลยสามารถตั้งใจฟังได้เลยว่า อ่ะ green roof and อะไร garden แล้วก็คือได้ยินคำว่า vertical ได้ยินตรงกับครูเจ๊ไหม แล้วเราก็บอกว่างั้นหนูสะกดไม่ได้ หนูจะเขียนเป็นภาษาคาราโอเกะไว้ก็ได้นะ vertical เป็นภาษาไทยไว้เลยก็ได้ แล้วพอเรามีเวลา extra time ตอนจบ หรือช่องตรงไหนที่เรารู้สึกว่า เออ เราสามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้ แล้วเราค่อยมาสะกดภาษาคาราโอเกะของเราเนี่ย ก็จะได้ตามนี้แหละค่ะ vertical และมันก็จะเรียงตามมาเลย และอีกตัวหนึ่งที่เด่นชัดในสำหรับข้อ 39 คือคำว่า recommend ซึ่งจะมีเรื่องของ green spaces ซึ่งในเทปเนี่ยเขาจะใช้คำว่า areas เห็นไหมมันมาด้วย and ใช่ไหมคะ ก็คือคำว่า parks เหมือนเดิมจะมี s เหมือนมี s หนูสังเกต ถ้ามี a จะต้องไม่มี s แต่เผอิญในโจทย์ไม่มี a ฉะนั้น park อย่าลืมเติม s นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้เนี่ยสามารถทวนได้ตอนมี extra time นะคะ ถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะ มาเรามาลองทำไปพร้อม ๆ กันอีกสักรอบนะคะ แล้วจะได้มาดูกันว่าเรายังพลาดตรงไหนบ้าง หรือเราสามารถจับสังเกตอะไรบ้างที่จะเป็นประโยชน์เวลาทำข้อสอบจริงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเลย
There's still much to learn about the long-term impacts of urbanization on birds. While some species are adapting, the overall effect on bird populations is complex, and further research is needed. Long-term studies are crucial to understanding how urban environments alter breeding success and survival rates among different species.
โอเค เห็นไหมคะ ตอนที่ครูได้คำตอบข้อนี้เนี่ย มันจะค่อนข้างมีการปักหมุดที่ชัดเจนเลย มีคำว่า long term impact ใช่ไหม แล้วก็มีคำว่า overall effect เราก็โฟกัสเลยว่า is อะไร เราก็เลยได้ยินคำว่า complex ตรงนี้แหละค่ะที่ครูจะบอกว่าอะไร พอเราได้คำตอบข้อนี้เนี่ย แล้วตรงนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่จะต้องตอบแล้ว เราอาจจะไม่ต้องฟัง แล้วเราก็ใช้เวลาตรงเนี้ยไปทวนข้อที่เมื่อกี้เราอาจจะค้างไว้หรือไม่มั่นใจ ว่าเอ๊ะมันจะมี s หรือไม่มี s หรือเราสะกดคำไหนยังไม่ได้ เราสามารถใช้เวลาช่วงนี้ให้เป็นประโยชน์โดยการไปทวนตรงจุดนั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเทคนิคและ trick ที่ครูเจี๊ยบนำมาแชร์ในคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้คนอื่นๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปด้วยนะคะ แล้ว EP หน้าครูเจี๊ยบจะมีเทคนิคหรือเกร็ดความรู้อะไรมาฝากอีก ก็รอติดตามกันนะคะ
Open ดูเรียน เย้